พี่น้อง ฮะ พี่น้องสตรอเบอรี่ดอกไม้จ้ะ ขายดอกไม้ งามนะจ้ะพี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นขายผลไม้จ้ะสตรอเบอรี่ เชอร์รี่นะจ๊ะ พี่น้อง เบิ่งเมืองเขานะจ๊ะ เป็นผู้คนนะพี่น้อง งามเอาพี่น้อง งามจ้ะ วิวหมองนี่มองเชิงสะพานทั้งคนนะพี่น้อง ลงไปนี่ก็เป็นเรือนะจ๊ะพี่น้องเป็นเขานะจ๊ะ เด็กหน่อยมากก็เลยได้เอากล่องลงล่างนะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิบ่ถ่ายให้เขาเห็นเด็กหน่อยนะจ๊ะ น้องพี่น้อง วัดนาเมยอะ ร้านอาหารหรือว่า ก็ถือว่ายังหน่อยอะเศษหนึ่งของ100%นะจ๊ะ ที่มีคนมาย่างนะพี่น้อง เวลามีเล็กน้อยก็สิหันกล้องลงเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากถ่ายบ้านเมืองให้เจ้าเห็น
Der wird mir halt heute Bescheid geben.
ตาหักว่าพี่น้อง ชุดพื้นเมืองของเด็กน้อยนะจ๊ะพี่น้อง ร้านนี้แหละที่มาซื้อของขวัญ ให้ปูวันเกิดปูนะจ๊ะ ไปจ้ะย่างกันต่อ ร้านไอศครีม มาเบิ่งความสวยความงามพี่น้อง ตุ๊กตานะจ๊ะ หมูอ้วน พากันมาเบิ่งของขวัญ ให้แม่เนาะจ้ะ ให้แม่ย่า วัน Muttertag วันอาทิตย์เนาะจ้ะ มาเบิ่งของขวัญสิเซอร์ไพรส์ แม่เนาะจ้ะพี่น้อง มากับหมูอ้วน คันพ่อเด็กน้อยโนสีเอาหันกล้องลงพื้นนะพี่น้องเด้อ ยังจะได้เห็น วิวเมืองที่แอนอยู่เนาะจ้ะ พี่น้อง สวยๆจ้ะ ลงไปนี่ก็จะเป็นทะเลได้อจ้ะพี่น้อง ตุ๊กตาพี่น้อง นี่ร้านอาหาร ใช่น่ะพี่น้อง กระบับ เอเซเทีย ฮะ สามีพามากินกระบับพี่น้องหิวข้าวแล้ว เบอร์เกอร์ แต่ก็ต้อง รักษาระยะห่างนะจ๊ะ ต้องอยู่ข้างนอกนะจ๊ะพี่น้องย่างมากกับหิว อยากกินอันนี้พี่น้อง เนื้อแพะ กระบับ มันจะย่างมาแต่ทางคุณล่ะพี่น้อง มาสั่งอาหารพี่น้อง เด็กหน่อยย่างมากกับเขาบ่ได้พี่น้องเด้อ ต้องใส่แมส รักษาระยะห่างนะพี่น้อง
Ein Dönerbox, viel Soße.
Vielen Dank ฮะ รักษาระยะห่างนะจ๊ะ กล่องสีสั้นเนี่ยเด้อพี่น้องคอยบ่กล้าใส่ ขากล่องเนาะจ้ะพี่น้อง ระวัง หมูอ้วนรอ พากันสั่งอาหารสั่งอะไรกันกินนะพี่น้อง ร้านนี้ก็ปิดพี่น้องเอ้ยนี่ข้อยเคยมาซื้อกระเป๋าอยู่ร้านนี้จ้ะ สวย เป็นผ้าพวกผ้าปูเนาะจ้ะพี่น้องผ้าปูผ้า คลุมโต๊ะอาหารเนาะจ้ะกระเป๋าหมวก ของพวกเวตเตอร์เลสนะจ๊ะพี่น้อง ทั้งผลเป็นตีนเขาเลยจ้ะพี่น้อง มันก็สิพาไปไทยเบิ่งพี่น้อง ของสวยๆงามจ้ะ สั่งอาหารก็นั่งกินคือเก่าบ่ได้เนาะพี่น้อง ต้อง ทูโกเนาะจ้ะ เล็กน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ถ่ายทั้งเทิงเขาของเราจ้ะ ตะกี้ทุกข่อยมานี่คนนี่แทบสิย่างไล่ติดกันเลยนะจ้ะพี่น้อง เป็นเมืองเก่าพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิขยายอันนี้ ซูมให้เบิ่งอันนี้เป็น คุณจ้ะ ความสวย Heidelberg นะจ๊ะ ผู้คนก็ยังถือว่าบางตาแต่ว่าก็ดีกว่าที่เขาปิดทางเขาทางออกมาให้คน มาเที่ยวมาย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ทั้งผล เดี๋ยวเมื่อหลังแอนสิพาขึ้นไปเนาะจ้ะ ปีนเขาเป็นเมืองเก่าเนาะจ้ะ ที่สู่สงครามมีสงครามกันเนาะจ้ะพี่ตะกี้ เดี๋ยวแอนสิพาขึ้นไปเบิ่ง อันนี้สิเป็น ผ้าพันคอหรือแมสเนาะจ้ะเอามัดไว้เถอะ พันหัว โพกหัวพันคอปิดปากก็ได้จ้ะ ชิ้นหนึ่งก็2 ชิ้น 10 ยูโรนะจ๊ะ เป็นพวกหมวกนะพี่น้อง นาฬิกา สวยๆจ้ะอันนี้เป็นกระเป๋านะพี่น้อง5 ยูโร 99นะจ๊ะ คนก็สิหลายหลายกว่าที่2 เดือนที่ผ่านมานั่นจ้ะถนนนี่โล่งเลยจ้ะเมืองนี่โล่ง ฝรั่งเขาก็สิพากันนั่งกินแน่เนาะจ้ะเพราะว่ามัน ร้านอาหารกินบ่ได้มันเป็น เมืองเก่านะจ้ะอันนี้ ใหญ่แล้วก็สวยมากพี่น้อง สวยจ้ะไปหาหมูอ้วนนะพี่น้อง หมูอ้วนล่อ เบอร์เกอร์มาแล้ว เป็นรถแท็กซี่มารับคนเนาะจ้ะพี่น้อง ร้านขายพวก ฟุตบอลนะจ๊ะ หมูอ้วนเอามาให้แล้วจ้ะพี่น้องของเพิ่นได้กระบับ แม่ โจร500